โอ้โห แต่วันนี้เราจะมาแปลกนะฮะ ผู้พัฒนาเขาอยากจะทดลอง AI Hunter ก็คือ เราจะสู้กับ Hunter ที่เป็น AI ทั้งหมดเลย 4 ตัว อย่างที่เห็น นี่ฮะ ส่วนเราก็เป็นผู้เล่นกันหมดเลยนะ Farmer มาลองดูกันว่าจะ work สักแค่ไหน ทางนี้ทางตันปะเนี่ย ช่างมันดี เราเปิดทางได้ ไปเลย ไปดูซิว่า AI เนี่ย มันจะเก่งขนาดไหนนะ แต่ผมว่า ทำไมไปไม่ได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไม่ยอมโดน first blood AI Alpha 3 ฮ่าโอเค เราเปิดฐานเลยไหม ผมอยากไปฐานนั้นอะ ไปเลย แล้วผมมาทางนี้ทำไมวะเนี่ย ดูซิว่าจะน่ากลัวสักแค่ไหน Sassy Bot Squishy Bot Smelly Bot ดูครับ Lucky Pan เขาเป็นผู้เล่นคนใหม่นะ เขากำลังดู tutorial อยู่ ก็หวังว่าเขาจะมีความสุขกับ tutorial และเกมนี้ แล้วก็หวังว่า AI จะไม่เด๋อนะ ครั้งที่แล้วเราเจอกับ AI ไปแล้ว ซึ่งก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะ มันก็จะเออสุดท้ายแล้ว AI ก็ไม่อาจจะสู้ พลังของมนุษย์ได้ แต่เดี๋ยวเราดูกันทำไมมัน โอเคโดนหาเจอละ ผมพอจะรู้การทำงานของ AI อยู่ ผมหวังว่ามันจะไม่วิ่งตรงมาเลย <laughs> ผู้พัฒนาโดนไปแล้วคนแรก อร่อย เป็นผู้พัฒนาซะเปล่าแพ้ให้กับ AI ตัวเอง แป๊บหนึ่งนะมันออกได้ปะไม่ได้ ผู้พัฒนาครับโดนไปก่อนคนแรก ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ มาดูกันว่าจะอลังการงานสร้างแค่ไหน AI นี้ ผมก็ชอบฐานนี้ ผมก็ที่อยู่ฐานนี้แหละ เราจะเล่นเอาจริงเอาจังไหมผมไม่รู้ AI เก่งขนาดไหนไง ถ้ามันเดิมมันคราวที่แล้วเราก็ชิวๆ ก็คือแบบพอกลางเกมนะพอคนมีฐานมันก็ไม่กล้าบวก แต่คราวนี้ก็ไม่แน่ฮะ
Not like that. Let me do it.
Yes recording ผมเลยเขาดูเว็บ
Yes, I'm already on it.
Yes recording แน่นอนนะฮะ
You want me to do what? An elf would have thought of something better. How did that get approved?
How is that gonna prove?
I'll have it up in no time.
How that ฟังไม่ทัน ก็ดูไม่มีอะไรนะ
No, not like
<laughs> ก็คือมีแค่ first blood นะ จากนั้นก็ ไม่มีใครตายแล้ว หรือเปล่านะ AI หาใครไม่เจอหรอก AI เด๋อ ทำไมมันอยู่เนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ tutorial AI tutorial <laughs> งงมาอยู่นั้น
My calculations.
โอเค
Yes, I'm already.
Ready เข้ามาแล้ว โอเค frame rate ผมอาจจะงึกงักหน่อย เพราะว่าเนี่ยอยู่ดีเขาประกาศว่าอยากจะสร้างห้องนะ ผมก็เข้ามาเลย เครื่องผมก็อุ่นๆอยู่ตอนนี้ ก็ถ้า frame rate ตกก็ <laughs> ขออภัยด้วยนะฮะ จะทำอะไรไม่ได้จริงๆแต่ผมว่าเรา ชิวๆสบายๆอ่ะ จริงๆ ไม่รู้ดูไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงนะ คือป่าเนี่ยถ้าเล่นกับคนนะต้องมีคนตายแหละเฮ้ยนั่นไงนั่นไง มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย มาวะ จะหาเจอไหมวะลุ้นลุ้นลุ้น ไม่เข้ามาวะ คือถ้าหนึ่งคนนะคนเขาเข้าไปแล้ว ต้องเปิดอย่างเงี้ยถึงจะได้เห็นชัด
What do you want?
Yes
That's not in the blueprints. You want me to do what?
เอานี่ไงเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนี่มี Gate Hunter ด้วย มีอาวุธมันใช้เป็นปะวะผมว่ามันใช้ไม่เป็น CA อ่ะ AI มัน โอ้
Yes, I'm already on.
<laughs> What? Far sight my ass.
How did that get approved? You want me to do what?
Far sight มันช่วยอะไรเหรอ มันก็น่าจะเห็นทั้ง map อยู่แล้วป้า AI อ่ะ
No,
คือผมรู้การทำงาน AI มันอยู่ มันน่าจะเห็นทั้ง map อยู่แล้วอะแต่มันแค่ต้องเดินมาหาเราให้เจอ
Three times What do you want?
เฮ้ย
That's not in the blueprints. An elf would have thought of something better. You want me to do what? Yes, I'm already on it.
โอเค
That's not in the blueprints. You're interrupting my calculations.
โอเคผมว่าไม่ต้อง
Elf would have thought of
จริงจังอะไรขนาดนั้น
No, no, no.
คือ
Like that.
ผมวางไว้ขนาดเนี้ย มันจะขึ้นมาได้ปะวะ <laughs> มันต้องผ่านไก่ผ่านอะไร เนี่ยยังขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้เลย นี่ไงมาตรงนี้แล้ว ลุ้นมากเลยเชียร์ AI สุดฤทธิ์โอ้ยแต่ <laughs> ดูหมาดิ เลือดตั้ง2,000ไอหมาแล้วว่ะ คือตานี้เหมือนกับเราเชียร์ AI ให้มันชนะได้ เพราะเรารู้ว่า AI มันงงเงงแค่ไหนอะเอ้ยชิวๆตาเนี้ย เชื่อผม <laughs> เนี่ยผมได้ฐานละ ชิวกว่าตีเข้ามาได้ รอไปอีกพันปี
No, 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 not like that. Let me do it.
เชื่อผมเถอะ <laughs> เนี่ย เออ ไม่ยอมเข้าไป เอ้ยมันหาทางอยู่อะหรือยังไง
Three times
เราชิว
What do you want?
ไป
Blueprints. Yes, I'm already on it. An elf would have thought of something better.
ไปเลย โอเค เดี๋ยวผมปลดล็อกนี่ก่อน
Yes, I'm already on it. You're interrupting my calculations.
Okay. ใส่คีย์ลัดเรียบร้อย
I'll have it up in no time.
โอเคเราต้องเอา Basic Technology ก่อน
You're interrupting my calculations. That's not in the blueprints.
ยังไงเราก็ชนะนะฮะ
An elf would have thought of
ตอนนี้ต้องมั่นใจไว้ก่อน ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งนะ ก็คือแบบถ้าคนเรามั่นใจมากๆแล้ว โชคชะตามันจะทำให้ทุกอย่างตาลปัตรแบบ สมมติว่าผมมั่นใจมากๆเงี้ย Hunter มันอาจจะอยู่ดีฆ่าผมได้ก็ได้ ซึ่งก็ไม่รู้ผมจะแพ้ได้ยังไงเหมือนกัน ตอนนี้ผมมั่นใจสุดๆเฮ้ยแต่มันก็อาจจะไม่รู้อะมันน่าจะเดินไปแบบ random แน่เลย random ตามจุดต่างๆ เอ้ยมันใช้นี่ peon ได้ด้วย what ไม่น่าสนใจอ่ะ รันสองตัวอ้าวโห น่าสนใจ <laughs> Far Sight ชอบจังเลย คือ AI มันมองเห็นทั้ง map อยู่แล้วอ่ะ มันใช้ Far Sight มันก็เลยดูเด๋อเราจะเป็นต้องสร้างป้อมปะเนี่ย เอ้ยโหดว่ะ จัดการ
Let me do it.
ไม่มีฐานแล้วอะชิวๆ
You're interrupting my calculations.
อยากรู้มันจะจัดการกับคนมีฐานยังไง ก็คืออยู่ดี blink ข้ามมาเลย ผมว่า bot ไม่น่า siege ได้ ผมวางถูกวะเนี่ย ผมวา
Something better.
งเลยไปอันหนึ่ง แบบ มัน siege ได้ปะยังไงก็ไม่น่า siege ได้เนี่ยมันรู้ว่าอยู่ตรงเนี้ยแต่มันเข้าไม่เป็นมันโดนบล็อก คือถ้าผมเล่นฐานเนี่ย มันไม่น่าจะมาได้อะมันโดนบล็อกอยู่ หลายชั้น AI มันมี limit ของมันอะคุณบล็อกได้สบายสบาย ถ้าคุณรู้ว่า pathing เป็นยังไง คือ AI มันจะมีข้อจำกัดของ pathing อะมันจะไม่สามารถจะเดินแบบ คดเคี้ยวได้ถ้าคุณวางอะไรบล็อกมันเยอะๆเช่นอย่างเงี้ย แล้วผมก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะ sapper ผมได้จากด้านข้าง เพราะว่า มันคือ AI อะนะ Warcraft AI มันก็มีขีดจำกัดแค่นี้แหละ <laughs> ชิว
What do you want?
<laughs> ดู ยัง <laughs> เนี่ยไปไม่ได้ พอคุณเล่น pathing อย่างเงี้ยเอาไก่ไว้หลังต้นไม้อะมันก็เข้าไม่ได้แล้ว มันก็อยู่ได้แค่นั้นอะ โหล ใช้ Berserker อัพ Berserker แล้วอะ bye ดีลุก ดีลักดีลุกชื่ออะไรก็ลาก่อนแล้วกันนะฮะ
No, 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 not like that.
เฮ้ยสีเขียวตาย
I'll have it up in no
โดนหลอย เอ๊ะแต่ก็ดีอยู่นะ double kill นะแต่ก็ดีอยู่นะโหดอยู่โหดอยู่ เดินน้อยกว่าเขาที่แล้ว
Yes, I'm already
ตัดต้นไม้ยังไงอ่ะเขาก็สอนแล้วไม่ใช่เหรอ tutorial อ่ะ ผมอัพเรียกว่าตามมารยาทแล้วกัน เผื่อไว้เผื่อมันมีลูกเล่นอะไรสักอย่างที่ผมไม่รู้อ่ะ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะผมว่ามันอาจจะทำได้แค่นี้แหละ ถึงบอกว่าทำได้แค่นี้ เพราะว่าเนี่ยเขาไม่ได้เล่นแล้วจริงเขาอยากทดสอบ AI ว่าเป็นยังไง CA ทำไมต้อง CA อ่ะ AI มันก็ไม่น่าจะเอาตังค์ไปทำอะไรได้ป่ะรู้มันทำได้ ใจกรีน สีเขียว สีเขียวอยู่ไหน ฮ่าวอยู่ดิโดนหลอยไป ฐานผมโกงแล้วฐานผม AI ไม่น่ามาถึงอะ ถึงมาถึงแล้วไงอะคุณมั่นใจหรือเปล่าว่าจะทำอะไรผมได้ ผมเก่งนะผมเก่ง <laughs> บายอพูดไปนั่น พูดไปเรื่อยเปื่อย โอเค ผมเอาหมูแล้วกันไม่จะได้ไม่เสียเวลา ซักซี่บอทเก็บไปอีกศพหนึ่งแล้วครับ อันนี้มีอะไร โหล อ๋อผมมีอันเดียวนี่หว่า เดี๋ยว วางไว้4อัน
That get approved?
ฟาร์มหมู
That's not in the blueprints.
ขอวางฟาร์มตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูคนอื่น เอา ฟาร์มตัวเอง
Elf would have thought of something better.
ให้ perfect ก่อน คือไม่น่ามีใครทำอะไรได้แล้ว
You want.
ฐานนี้ผมชอบมาก
Elf would have thought of something better.
ถ้า map เก่าผมชอบฐานนี่ ฐานนี้
No, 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 not like that.
มันเล่นต้นเกมได้ง่าย ชิวๆตรงนั้นมีอะไร เขาคลิกทีหนึ่งผมก็ดูทีหนึ่งโหล มีวอร์ดเขาก็ไม่น่ามา ถึงรู้ว่าอยู่ตรงนี้ แต่แล้วยังไงอ่ะ
I'll have it up in no time. That's not in the
มันมืดจังเลยว่าแบบนี้ อะไร ไม่น่ามาได้หรอก <laughs> กลัวอะไร ผมประมาท ยอมรับว่าประมาท ยอมรับว่าประมาท แต่ว่า AI ไม่น่าระเบิดต้นไม้ได้ ชิวๆเชื่อผม เอ้ยผม 15,000 แล้ว
Elf would have thought of something better.
เปลี่ยน skin ได้ด้วยว่ะเปลี่ยน skin ด้วยไอ้ skin shop
No, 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 not like that. Let me do it. That's not in the blueprints.
let's go
How did that get approved?
วาง merc
You do what?
สักหน่อย
An elf would have thought of something better.
มันทะลัก มาวะ มันต้องมีตรงไหนพลาดแน่ๆ โอเค มี skin อะไรบ้าง
What did you
Night Elf let's go เราจะเป็นสาวน้อยในป่าใหญ่
By the spirit.
ผมไม่ใช่สาวน้อย นี่ <laughs> มันคนแก่
So shall it be.
ไม่ ผมโดนโฆษณาชวนเชื่อ ทำไมไม่ใช้ โอ้ Far Sight
Nature is restless.
โอเค <laughs> มันทำอะไรเป็นพวกเนี้ย
You threaten for a while. Command me.
อะไร ไม่เห็นอัพอะไรเลย ไม่เห็นอัพเกราะ <laughs> ทำอะไรอยู่วะ hunter พวกนี้กากมากเลยอ่ะ จริงๆ
The time is now.
กระจอกมาก ที่ผมเห็นอะไรแบบมันกรันน้อย
Is restless.
<laughs> มันดองอะไรตรงนี้วะเนี่ย
Is there danger?
Is that danger?
For Kalimdor.
อยู่หน้าหน่อยใกล้ๆหน่อยที่หนุ่มน้อย เอ้ยมันเด้งไปอย่างนั้นน่ะ
Naturally.
Naturally กล้องผม โอ้โหกล้องกระเด็น
So shall it be.
เหรอว่าไง <laughs> อย่างง่าย ชิวๆ
Is now.
AI มันก็มี limit แค่นี้นะ
By the spirits, where are
สุดท้ายแล้ว คนเราก็ไม่สามารถที่จะข้ามขีดจำกัดตัวเองได้
It is.
เพราะว่าตนนั้นเป็น AI เราอาจจะคาดหวังไปนิดหนึ่ง คิดว่ามันน่าจะมีอะไรดีกว่านี้ แต่เปิดมาแค่ฆ่าไปกี่คนนะฆ่าไป7คน ก็เท่านั้น ทำไรอยู่เนี่ย tricky bot ไม่เห็น tricky อย่างที่อย่างชื่อเลย
Nature is restless. Who threatens the wilds?
bot เด๋อมากว่ะออกมาทำไม
Death to all defilers.
ตายไป ทำ Golem Forge ก็ได้นะผมรวยสุดปะ
Is now.
มาจะรวยสุด
Is there danger?
เย้
Is there danger?
ใช้เวลาสร้าง5 นาที ทำให้ทุกคนสามารถสร้าง golem ได้
Respected.
อะไร lucky plant ออกไปแล้ว <laughs> มันไม่มีอะไรอะนะ ผมว่าเรา น่าจบได้แล้วเฮ้ย มาว่ะโหดว่ะโจมตีแล้ว โอเค แล้วก็กลับไป <laughs> โอเคนะ มาแค่นั้นเอง Mercenary
Is there danger?
รวยรวย
So shall it be.
คนรวยก็ต้องงี้แหละ ต้อง
Naturally, for
ซื้อของให้ชาวบ้าน ชาวช่อง อะไรอะ ร้านน้อยในป่าใหญ่ มี curse ด้วยเหรอ อ๋อ จาก Mercenary โอ้ยเขาอยากลองฐานอื่นมั้ง ผมก็ไม่อยากตายบ่อยไง เผื่อ AI มันแบบ hack map ได้เก่งกาจ เทพอะไรอย่างเงี้ย แต่กากมากตอนนี้ <laughs> เราคงต้องไปพัฒนา AI ต่ออีก ถ้าเขาอยากทำต่อนะ
Command me.
แต่ผมว่าสุดท้ายแล้ว map อย่างเงี้ย คนเล่นสู้กันยังไงก็ work สุด AI คุณต้องทำให้มันโกงสุดๆเลยอ่ะ มันถึงจะ work แบบ Warcraft AI อย่างเงี้ย ที่มัน work เพราะว่า มันก็ไม่ได้ work สักทีเดียว แต่ว่ามันให้แบบตังค์ไม่มีจำกัดอย่างเงี้ย หรือว่าให้มองเห็นทั้ง map ได้ แล้วก็ เวลาคุม unit มันก็ คุมได้แบบทีละตัวเลย อันนั้นคือข้อได้เปรียบ AI คนไม่สามารถที่จะทำได้ คนเราต้องสลับทีละตัวเพื่อจะใช้ skill เงี้ย แต่ AI มันใช้ได้หมู่ Sapper ไม่เป็น
The time is now.
แน่นอนว่ามัน Sapper ไม่เป็นหรอก
Threatened.
แต่ AI มันก็เป็นอะไรที่ดีนะสำหรับการฝึกซ้อมทำให้เราไม่เบื่อเวลาแบบอยากมาดูบิวอะไรอย่างเงี้ย
So
คือทำได้แค่นี้นะ Golem ASAP
Is now.
เราต้องจบ เรื่องงี่เง่านี้
Naturally.
แมตช์นี้มันกี่นาทีเนี่ยเขาน่า4-5 นาทีใช่ไหมน่าจะแค่ตั้งไว้4-5 นาที เพื่อทดสอบ AI ผมสร้างอยู่แล้วนะ
Who
ผมไม่ต้องสร้างก็ได้
Command me for Kalimdor.
ผมจะเสร็จแล้วเนี่ย รอไป
Nature is restless.
Naturally. By the spirits.
กวนตีน <laughs> สแปม
For Kalimdor. Well, there it is.
<laughs> สแปมกวนตีน
So
เฮ้ยมีความคืบหน้าแล้ว อะไรอ๋อตาย
is
คุณหวังอะไรอ่ะจาก AI ฮัลโหล TC 800 TC 400 TC เฮ้ยบุกแล้วอ่ะ <laughs> เวลาโจมตีฮะ มันคือ item อะไรอ่ะ อ๋อ item นี้ อึดอยู่นะพวกนี้
The time is now. Is restless.
แป๊บหนึ่งไออันที่ผมสร้างมันอยู่ไหนวะเนี่ย เยอะเยี่ยมจูเยี่ยมไปหมดเลยโอเคอัปเกรดไป
Is there danger?
เสร็จยังอ่ะ ผมสร้าง golem ได้ยังอ่ะ Golem Forge ผมเสร็จยัง เสร็จละ รวย
That all shall be revealed.
ใช้มันให้หมดอ่ะ เสร็จแล้ว Arm Lab โอเค Golem Factory Golem Kit Arm Lab ออก Golem Factory ก่อน อะไร เอ้ยมันกั้นตัวใหญ่อย่างเลยวะ กั้นมันตัวใหญ่แปลกๆเนี่ยหรือว่าผมคิดไปเอง น่าจะไม่ อันนี้ว่ายิงป้อมเหรอไม่ยิงกลันเหรอ เดี๋ยวนี้ไม่ยิงกันหรอปกติมันยิงได้ หรือว่ายิงฮีโร่วะมันยิงกันไม่ได้ Golem Factory
Time is now.
เต็มเลย Golem Kit
The spirit.
ตัว Hunter มันอยู่ไหนเนี่ย จริงๆนะถ้าเล่นแบบเว็บ AI อ่ะ มันควรจะให้เป็นแบบ Hunter มันเป็นบอสอ่ะ แล้วก็ส่งเป็นลูกสมุนมาเรื่อยๆอ่ะ โอ้มาได้อย่างนี้ด้วย ดีลักออกไปละ
Is there
มันเดียกนี่หว่ามันไม่ใช่ดีลัก
command?
มัน DIUK
Naturally.
โอเค เอาคอปเตอร์ก่อนเดี๋ยวเอาคอปเตอร์บินออกก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน The South Barrier โอเคเอาเป็น อะไรดี เราต้องเจอฐานมันเนาะ แล้วก็ลูกสมุนเยอะๆ Holy Blessing นี่ก็ได้เท่ๆ แล้วก็ โหดไหม ก็ไม่แย่ โอเคแล้วผมก็เปลี่ยน control เป็น golem แท็ก golem ใช้เวลา5วิรอไป ก็เป็น tank golem ไป let's go อัพมันหมดอะทุกอย่าง อันนี้ผม carry นะครับทุกคน เดี๋ยววะ ผม carry ทุกคนไปสู่ชัยชนะจากนิ้วมือของ AI ยอดไปเลย Primitive Wizard อัพมาได้หมดอะ นี่ Hunter ทำอะไรอยู่ไปไหนมาเนี่ย <laughs> ไปไหนมาไม่เห็นตั้งนานYeah Hey บุ้ม Let's go ให้เราไปไม่ได้ ทางมันแคบเกินไป นี่ไงเปิดโอ้ตัววิ่งไวจังเลย เอ้ยแม่งหวานแล้วสุดยอดไปเลย ไม่ไงเจอยิง30 บาท เดี๋ยว <laughs> ตรงนี้รอดได้ทำไมตรงนั้นรอดไม่ได้วะ น้อย กันอึดมาก ทำไมไปไม่ได้อะ what เฮ้ย เปิดทางเอ้ย ลูก รุ่นจิ๋ว let's go บุ้ม รวย นี่ไงอยู่นี่ เฮ้ยแกบังอาจโอ้มันปล้นตังผมมันต้มตังผมโอ้ my god โหดมากเฮ้ย สู้เลยเอ้ยมันมาแล้ววะสู้วิ่งสู้ฟัดบวกบวก มันจะหนีปะวะ โอ้มันหนีไม่เป็นหนีเป็นเหรอไม่น่าเป็นอะ let's go เอ้ยหนีเป็นวะหนีไปแล้วหนีไปแล้ว โหดวะใส่เทมไปด้วย เจอสแปมหน่อย เพิ่มเติม ability ไปเลย เอ้ยผมจะตายแล้วมันโหดมาก อะไรวะเนี่ยทำไมมันโหดจังเลยวะเฮ้ยโหดมากเฮ้ยโหดมากเดี๋ยวก่อนทำไมโหดจังเลยวะ โหดมากโหดจริง โหดจริงจังโอ้โหอย่าง <laughs> ตายอย่างยากนี่เราสู้ raid boss อยู่ปะเนี่ย ตายยากมากอะ What เฮ้ยดูมัน ตายยากมากมีเสียงเอฟเฟกต์เต็มไปหมดเลยโอ้โหเสียง berserk วิ่งไปแล้ว โอ้โหมันทำลาย golem ได้เลยโหดมาก แม่งไม่ใช่ Farmer vs Hunter แล้ว เป็น RPG แนว raid boss เฮ้ย ไอ้ปล้นตัง อะไรกันเนี่ยมันตีติดขี้มันปล้นตังเหรอปล้นตัง2 เท่า เอ๊ะ3 เท่าเฮ้ยเราบล็อกทางมาแล้ว โอเค แกโดน เดี๋ยวผมเปลี่ยน ability นี้ดีกว่า เดี๋ยวมัน <laughs> มันตีแรงมากอ่ะ Landmine slow damage hunter ต้นไม้ไหมต้นไม้ช่วยดีกว่า ไปเลย Oh my god ผมจะตาย ไม่โอ้มันโหดมาก โหดชิบหาย
The time is now.
โหดชิบหายอ่ะจริงๆ ฆ่าไม่ตายอ่ะอะไรวะ The fuck เหลือ4 ตัวใช่ไหม ตัวหนึ่งไงอยู่นู่นโดนบล็อกอยู่ โหดเกิน <laughs> โหดมาก ใจดังห้องอ่ะต้องลุมฆ่า โอเค อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย มันกลายเป็นเกมแบบไม่ใช่ซ่อนหาแต่เราต้องสร้างฐานแล้วก็ไปบวกแม่งอ่ะ ซึ่งยากยากดูอย่างโหด ไม่ได้แปลงร่างด้วยตีเราตายเลย เดี๋ยว มันตีแล้วมันได้ damage เพิ่มเหรอ เนี่ยมันฆ่ามันได้ damage เพิ่มใช่ไหม แกเห็นอยู่อ่ะโอ้ damage แม่ง300 the fuck
Who threatens the wild?
โอเคโอเค
What's the flight plan?
เรายอมไม่ได้ไป
They'll never hear me
โหดชิบหายอ่ะเดี๋ยว มันจะไม่จบง่ายๆเหรอ โอเคใช้ต้นไม้ใช้ Phoenix แล้วก็ใช้อมตะ ไม่คิดว่าต้องใช้อมตะนะ ไม่คิดว่ามันจะโหดขนาดนี้ มาวะมาวะ How you doing? เราสู้กับอะไรอยู่เนี่ย Let's go ปั๊บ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  มันฆ่า Merc โอเคโอเคเราต้องหยุด Merc ใช่ไหม ต้องหยุด Merc ต้องหยุด Merc
Research complete. Research complete.
แม่ง รู้แล้วทำไมมันโหด <laughs> แม่งเฮ้ย แม่งโหดตรงแม่งฆ่า Merc ได้ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย โจมตีมัน โอเค ลุย ต้องได้อะเชื่อผม มันตีต้นไม้ตายเลย The fuck ตาย ตาย ทำ damage ได้แล้ว ตีไม่เข้าเลยฮะ ตีไม่เข้าเลยฮะ ช่วยด้วย <laughs> The fuck is this ช่วยด้วย เฮ้ย แรงอยู่ แรงอยู่ ตันตันตัน หมามันอะไร อะไรครับเนี่ย อ๋อดีซิงโอ้ bot แม่ง ไม่ให้เราชนะ แม่งแข็งแกร่งไม่พอ แม่งยัง hack เกมได้อีก แม่งทำทุกคนหลุดออกจากห้องหมดเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ดีซิงแบบ เชื่อผมดีซิงหลุดทั้งห้องอะ <laughs> โอเค ผมคิดว่าส่วนหนึ่งมันมาจาก เรียกว่าอะไร trigger code ของ map อะที่แบบพอทุกคนโจมตีใส่ unit เยอะๆ แล้วมันโค้ดมา stack อะ ไม่รู้นะใครเข้าใจที่ผมพูดหรือเปล่า แต่ว่าพอ unit มันรับ damage เยอะมันก็ทำให้ map lag แล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะ ก็โดนเตะออกจากห้องกันทั้งหมด ด้วยพลังของ AI นะ โหดมาก โหดจนแบบเตะทุกคนออกจากห้อง ก็อย่างที่บอกครับ มันกลายเป็นเกมแบบ เราต้องสร้างฐานแล้วก็เป็นล้ม raid boss แทน ที่เราจะแบบปกติแล้ว Farmer Hunter มันเป็นแบบสลับกันเนาะตอนแรก Farmer เป็นคนที่ไปแอบแล้ว Hunter ก็หา แล้วช่วงหลังก็กลายเป็นว่า Hunter ต้องไปแอบนะ Farmer เป็นตัวแบบไล่หานะ แต่นี่มันไม่ใช่ <laughs> อันนี้มัน <laughs> แต่มันก็สนุกดีนะ แต่อย่างที่ผมแนะนำผมคิดว่าส่ง unit อะมาไล่ฆ่าเราดีกว่า ถ้าเกิดว่ามันคุมตัวฮีโร่ไม่ได้จริงๆ มันคุมยาก ส่งแบบ unit มาไล่หาเราเหมือนเกมแนวซอมบี้อะไรสักอย่างนั่นแหละ แล้วพอตอน late ก็ เป็นแบบนั้นก็ได้ ก็ไม่แย่ ถ้าเราสู้กับ AI นะ ก็ ถือว่ามีอะไรจะต้องปรับปรุงนะ แต่ก็เพลินๆดี ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย